ตอนที่ ยี่สิบสี่ วิธีเผาศพแบบง่ายๆ
ก็พระพุทธเจ้าบอกไว้ว่าเป็น <coughs> วิธีการของคนเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของผู้ไม่รู้เรื่อง <coughs> ว่าฮิโนกัมโมโปทุจนิโก เป็นของปุถุชนเป็นของคนต่ำเลวทรามไม่รู้เรื่องเป็นของคนหนาเป็นของคนไร้การศึกษาไม่ใช่ของผู้ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า คือไม่ใช่อริยสาวก หมายความว่า ไม่ใช่ผู้เคยฟังธรรมจากคุณงามความดีที่พระพุทธเจ้าสอน จึงไปเคารพกระดูกจึงไปเคารพอะไรที่ผิดๆไปล้างกระดูกไปเคารพกระดูกเอากระดูกมาใส่ที่กราบที่ไหว้
พระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกายชาดก เล่ม ห้าสิบแปด หน้าที่ เจ็ดร้อยสามสิบห้า อรรถกถาอุรคชาดกที่สี่ คนแม้ทั้งหมดก็ขนฟืนมา ยกบุตรชายนั้นขึ้นสู่เชิงตะกอน บูชาด้วยของหอมและดอกไม้ แล้วเผา น้ำตาแม้หยดเดียวก็ไม่ได้มีแก่ใครๆ ทั้งหมดเป็นผู้เจริญมรณสติไว้ดีแล้ว
เขาไม่ได้ใส่โลง ยกขึ้นไป แล้วเขาก็เอาน้ำหอมสาดเข้าไปใส่เพื่อไม่ให้คนนี่เหม็นจนเกินไป อันสาดน้ำหอมใส่อย่างนั้นเขาเรียกว่าบูชากัน บูชาที่คนบูชาในตอนนั้นไม่ใช่บูชาเหมือนคนเข้าใจว่าบูชาแล้วจะได้อะไรดีๆเหมือนในตอนนี้ไม่ใช่ คือเขาทำความกุศลให้แก่เขาเท่านั้นเอง บูชานั้นคือเอาน้ำหอมสาดเข้าไป เอาจุนหอมคือบดผงอะไรที่หอมๆมาโปรยรอบๆแถวนั้นเมื่อเผาแล้วกลิ่นเหม็นนั้นออกมาจะไม่ได้ออกมาแบบเหม็นหื่นเกินไปเข้าใจ ให้ควันไฟหอม แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ไง นะจุดธูปเข้าไปก็เงยไหว้ศพที่นี่ ไปไหว้ศพหมายใจจะให้ศพไปสวรรค์หมายใจให้ผู้ตายไปสวรรค์ถ้างั้นมันจะไปไหว้ศพทำไมก็ไหว้คนดีๆกันนี่สินะ ก็แค่นี้เนี่ยง่ายๆวิธีเขาง่ายๆนั่นอย่างนั้น มันเพี้ยน มันต้นกำเนิดมาจากคนโง่ คนฉลาดเขาทำงั้นแล้วเพราะเขารู้ว่าผู้ตายนี่ตายปั๊บแล้วหนีเลย ซึ่งไม่มาอยู่กับซากศพแล้ว แล้วคนโง่สมัยใหม่ที่นี่เขาเรียกว่าสมัยใหม่ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเข้าใจว่าถ้ากูทำดีๆทาปากแต่งหน้าให้ศพดีๆแล้วศพจะไอ้ผู้ตายจะสวย มันคนละเรื่องเลย ในนี้ผู้นั้นจะสวยหรือสง่างามหรือไม่งามหรือตกนรกหรือไปสวรรค์ขึ้นอยู่กับบุญของผู้ตายนั้นไม่ใช่ขึ้นอยู่กับการทาสวย ไม่มีในตำรานี้ หากพระไปสวดเอาตังก็ต้องอาบัติอีก สวดฟรียังต้องอาบัติอีกถ้าสวดแบบไม่รู้เรื่อง การประกาศธรรมนี้ต้องประกาศภาษาที่รู้เรื่องได้บุญแน่ถ้าประกาศภาษารู้เรื่อง แต่จะประกาศรู้เรื่องออกมาไม่ได้เพราะชาวบ้านได้ยินว่าพระทำแบบนี้แบบนี้ผิดแล้วชาวบ้านจะไม่ให้สตังค์พระเลยไม่ประกาศคำถูกต้องเข้าใจ พระเลยประกาศแต่คำที่ผิดๆออกมา มีหนำซ้ำซองพร้อมหรือยังเราจะสวดมาติกาแล้วนะแน่ มันทำหาอย่างนั้น ซึ่งมันคนละสาระกับศาสนาเลยพวกนี้สาระเลวมากว่างั้นเถอะ ศาสนานี่สาระประเสริฐกับสาระเลวมันเข้ากันไม่ได้
ยกศพขึ้นสู่เชิงตะกอนแล้วเผาได้เลย พระสุตตันตปิฎกทุกขนิกาย คาถาธรรมบท เล่มสี่สิบหน้าที่เก้าสิบเก้า เรื่องจุลกาลและมหากาล มีสีดุจทองคำ นางพึงใส่รูปนั้นในไฟ ในการที่รูปนั้นถูกเปลวไฟใหญ่ลวกแล้ว จึงบอกแก่ข้าพเจ้า ดังนี้แล้วไปยังที่อยู่ของตนนั่นแล นั่งแล้ว นางทำอย่างนั้นแล้วจึงแจ้งแก่พระเถระ พระเถระไปพิจารณาในที่ถูกเปลวไฟกระทบแล้วแล้วสีแห่งสรีระได้เป็นดังแม่โคด่าง เท้าทั้งสองงอหงิกห้อยลง มือทั้งสองกำเข้า หน้าผากได้มีหนังปอกแล้ว
ไปเห็นอย่างนั้นพิจารณาซากศพนั้นแล้วพระได้เป็นอรหันต์เข้าใจ แต่ไม่ใช่ไปยกย่องเชิดชูซากศพไปนั่งดูว่าอ๋อมือหงิกแล้วไฟไหม้เอาหน้าผากหลุดแล้วเข้าใจหนังหลุดแล้วขางอกหงิกงอแล้วอวัยวะต่างๆเบี้ยวบิดไปหมดแล้วค่อยๆผุพังตกลงไม่ ดูอย่างนั้นเป็นประโยชน์สำหรับผู้ไปดู เดี๋ยวนี้มันไปใส่เมรุแล้วปิดประตูกึบไว้ไม่ให้คนดูพวกนี้มันสงมันสงวนอธรรมเนาะมันไม่ละมันไม่เปิดทางธรรม มันปิดประตูธรรมคือไม่ให้คนดูเผาที่นี่ให้คนดูนะ ถ้าใครตายแล้วอยากให้คนดูว่าตนเองถูกไฟไหม้เป็นยังไงเอามาเผาตรงนี้
เผาศพพระอรหันต์ไม่มีพิธีมาก พระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย คาถาธรรมบทเล่มสี่สิบเอ็ดหน้าที่สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงยืนใกล้ประตูเรือนแห่งหนึ่ง ให้นำเตียงมาแล้วนำสรีระนี้ออกจากเมือง เผาแล้วกระทำสถูปไว้ ภิกษุทั้งหลายกระทำดังนั้นแล้ว ก็แลครั้นกระทำแล้ว ไปยังวิหารเข้าเฝ้าพระศาสดา ทูลบอกกิจที่ตนกระทำแล้ว ทูลถามอภิสัมปรายภพของพาหิยะนั้น
นี่ศพพระอรหันต์นะนี่ใช่ไหม ศพพระอรหันต์ไม่มีพิธีอะไรนะตายปั๊บเอาแคร่มาเอายกขึ้นแคร่หามไปง่ายๆแล้วก็หลายๆองค์จับคนละริมยกออกไปนอกวังโอ้นอกเมืองแล้วก็ไปทำการหาฟืนอยู่ตรงนั้นด้วยชาวบ้านด้วยเณร ใครก็ตามเก็บมากองแล้วก็เอาศพนี้ขึ้นบนกองฟืนเผาเสร็จก็รวบรวมเอากระดูกแล้วไปก่อสถูปเอาไว้พระสงสัยอ้าวทำไมก่อสถูปให้แก่พวก คนขอทานพระพุทธเจ้าบอกว่าเขาฟังธรรมแล้วเป็นอรหันต์ขึ้นเมื่อตอนที่ใกล้จะตาย เนี่ยเรื่องนี้ ฉะนั้นผู้ควรแก่สถูปมันมีแต่พระอรหันต์เท่านั้น ไม่ใช่บ้าบ้าบอบอตายแล้วก็เงอะเงอะงะงะตายแล้วก็เอาไปใส่กระดูกเอาไปใส่ธาตุไว้ให้กันกราบไว้ใส่สถูปใส่ธาตุอะไรต่างๆซึ่งไม่ใช่สาระในศาสนานี้
แม้ศพราชินีก็ไม่ควรเก็บไว้นาน พระสุตตันตปิฎก อังคุตรนิกาย ปัญจกะ ฉักกนิบาต เล่มสามสิบหก หน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นารทสูตร ท่านผู้เจริญ เพราะฟังธรรมปริยายะนี้ ข้าพเจ้าจึงละลูกศร คือความโศกได้ ครั้งนั้นพระเจ้ามุนทะได้ตรัสสั่งโสการักขะ มหาอมาตย์ว่า ท่านจงถวายพระเพลิง พระศพพระนางภัททาราชเทวี แล้วจงทำเป็นสถูปไว้ ตั้งแต่วันนี้ไป เราจักอาบน้ำแต่งตัวบริโภคอาหารและประกอบการงานดังนี้
คือเมียพระเจ้าแผ่นดินตาย แล้วพระเจ้าแผ่นดินนี่ก็นั่งร้องไห้เฝ้าเมียเข้าใจ พวกราชบุรุษเลยถามอ้าวพระองค์นั่งร้องไห้อยู่นี้มันจะฟื้นอยู่เหรอ ธรรมดาแล้วผู้ตายย่อมตายไปหากมีบุญก็ไปสวรรค์หากทำดีก็มีความประเสริฐรออยู่ซึ่งไม่เกี่ยวกับผู้ร้องไห้หรือผู้ไม่ผู้ร้องไห้หรือผู้หัวเราะหรือผู้โศกเศร้าหรือผู้ไม่เสียใจอะไรทั้งสิ้น ก็เลยคิดออกเอองั้นงั้นเอานางไปเผาซะ เผาแล้วชาวบ้านในฐานะที่เป็นเมียพระเจ้าแผ่นดิน ก็เลยเกรงว่าคนเนี่ยจะมาประมาทมาอะไรในประเพณีอันนี้เป็นของชาวบ้าน ก็เลยเอาอิฐหินมาล้อมเป็นสถูปไว้ตรงที่เผานั้น
แต่ไม่ใช่ล้อมไว้เป็นที่พึ่งของประชาชนนะ เพียงแค่ล้อมเอาไว้ให้รู้ว่าได้เผานางตรงนั้นเท่านั้นเอง
แม้สวดกุศลามามาก หากผู้ตายไม่ทำความดีก็ไปนรก พระสุตตันตปิฎกสังยุตตนิกาย สลายตนวรรค เล่มยี่สิบเก้าหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบ ภูมิกสูตร ดูก่อนนายคามมณี ฉะนั้นเหมือนกัน บุรุษคนใดฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ มากไปด้วยอภิชฌา มีจิตพยาบาทมีความเห็นผิด หมู่มหาชนพึงมาประชุมกันแล้วสวดวิงวอน สรรเสริญประนมมือเดินเวียนรอบบุรุษนั้นว่า ขอบุรุษนี้เมื่อตายไปจงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ก็จริง แต่บุรุษนั้นเมื่อตายพึงเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก
คือหมายความว่าผู้ตายนี่ใครจะมาสวดเท่าไหร่ก็ตาม หมายใจให้ผู้ตายไปสวรรค์ถ้าผู้ตายเคยทำบาปมาไว้ก็ไปนรกเหมือนเดิมซึ่งไม่เกี่ยวกับการสวดนั้นเลย
การเอาเงินให้ผู้ตาย มีที่มาจากพวกพราหมณ์ พระสุตตันตปิฎกมัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณาสเล่มยี่สิบเอ็ด หน้าที่สี่ร้อยสี่สิบสี่ อรรถกถาสุภสูตร ได้ยินว่าคนที่พราหมณ์เลี้ยงไว้คนหนึ่งชื่อมหาทัตตะ เสนาบดีในสมัยที่เขาจะตายนรกปรากฏขึ้น พวกพราหมณ์กล่าวถามว่าท่านเห็นอะไร เขากล่าวว่าเห็นเรือนสีแดง เรือนเลือด พราหมณ์กล่าวว่าผู้เจริญนั่นแหละพรหมโลก เขาถามว่าท่านผู้เจริญ พรหมโลกอยู่ที่ไหนอยู่เบื้องบน เขาพูดว่าปรากฏแก่ข้าพเจ้าณเบื้องล่าง ความจริงเรือนสีแดงปรากฏเบื้องล่าง มิได้ปรากฏเบื้องบน เขาตายแล้วเกิดในนรก พวกพราหมณ์คิดว่า นายคนนี้เห็นโทษในยันของเรา ดังนี้จึงได้เอาทรัพย์พันหนึ่งมาให้ เพื่อจะได้นำติดตัวไป ส่วนฐานะคือกสิกรรมที่สมบูรณ์ย่อมมีผลมาก เพราะบุคคลผู้ทำกรรมงามไว้ตายแล้วย่อมบังเกิดในสวรรค์พึงแสดงคุตติลวิมานกถาทั้งหมด เหมือนอย่างว่าฐานะคือพาณิชยกรรม เมื่อวิบัติย่อมมีผลน้อยฉันใด แม้ฐานะคือบรรพชากรรมของภิกษุผู้ไม่ทำให้บริบูรณ์ในศีล ประกอบการแสวงหาอันไม่ควร ก็ฉันนั้น เพราะภิกษุทั้งหลายเห็นปานนั้น ย่อมไม่ได้สุขในฌานเป็นต้น ย่อมไม่ได้สุขในสวรรค์และนิพพาน ส่วนบรรพชากรรมที่สมบูรณ์ย่อมมีผลมาก เพราะผู้ทำศีลให้บริบูรณ์เจริญวิปัสสนา ย่อมบรรลุพระอรหันต์
เมื่ออยู่เป็นลูกศิษย์พราหมณ์ทำตามพราหมณ์ ใกล้จะตายพอป่วยเนี่ย ธรรมดาผู้ผู้เห็นสวรรค์มันจะเห็นอยู่ข้างบนของตน คือสวรรค์จะอยู่ข้างบนของตนเมื่อชำเลืองจะเห็นอยู่ข้างบนของตนขึ้นไป แต่ลายนี้เห็นเรือนสีแดงเรือนแดงๆคือบ้านหลังใหญ่ๆแดงๆกับบ้านที่มีแต่เลือด แต่เห็นอยู่ข้างล่างที่นี่ คือก้มลงแล้วเห็นอยู่ข้างล่างไม่ได้เห็นอยู่ข้างบน พราหมณ์กลัวว่าคนเนี้ย คนที่จะตายนี่เห็นอย่างนี้ เอาตัวไม่รอด ให้เงินไปเพื่อไถ่ ไถ่ตามทางนั่นนะ เออให้เท่าไหร่ก็ตามไปนรกเหมือนเดิม เอาเอายัดเต็มโลงก็ไปนรกเหมือนเดิม
ธรรมเนียมการล้างกระดูก พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นของเลว พระไตรปิฎกฉบับมมร เล่มสามสิบแปดหน้าสามร้อยสี่สิบเจ็ด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในทักษิณาชนบท มีธรรมเนียมการล้างกระดูกแห่งญาติผู้ตาย ในธรรมเนียมการล้างกระดูกนั้น มีข้าวบ้าง น้ำบ้าง ของขบเคี้ยวบ้างของบริโภคบ้าง เครื่องลิ้มบ้าง เครื่องดื่มบ้าง การฟ้อนบ้าง เพลงขับบ้าง การประโคมบ้าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมเนียมการล้างนั้นมีอยู่ เราไม่ได้กล่าวว่าไม่มี แต่ว่าการล้างนั้นแหลเป็นของเลว เป็นของชาวบ้าน เป็นของปุถุชน ไม่เป็นของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์
อันนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นของเลวเป็นของต่ำเป็นของทรามเป็นของคนที่โง่มากๆเออเป็นของคนไม่ฉลาด ประเพณีล้างกระดูก แล้วจะพูดมากอีกหรือเขาไปรื้อป่าช้าขึ้นป่าช้าขึ้นมาล้างแล้วก็เอากระดูกไปเผาซึ่งมันเป็นประเพณีของคนเลวเนี่ยท่านว่าไว้นี่แล้วทีนี้เราจะถือประเพณีชาวบ้านนี่จะถือประเพณีอริยะ ถือประเพณีคนโง่คนปุถุชนคนหนาแล้วแต่ละทีนี้ ใครที่ได้ดูก็อยากถืออะไรก็ถือเด้อ
พระไตรปิฎกฉบับมมร เล่มสามสิบเก้าหน้าสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ห้วงน้ำเต็มแล้ว ย่อมยังสาครให้เต็มฉันใด ทานที่ทายกให้ไปจากมนุษย์โลกนี้ ย่อมสำเร็จผลแก่ฝูงเปรต ผู้ที่ตายจากโลกนี้ไปแล้วฉันนั้นเหมือนกัน บุคคลเมื่อระลึกถึงกิจที่ท่านทำมาแต่ก่อนว่า ท่านได้ทำกิจแก่เรา ได้ให้แก่เรา ได้เป็นญาติมิตรเพื่อนของเราดังนี้ จึงควรให้ทักษิณานำสิ่งของทำบุญแล้วอุทิศบุญอย่างถูกต้อง แก่ฝูงเปรตแก่คนคุ้นเคยกันที่ตายไปแล้ว การร้องไห้การเศร้าโศก หรือการพิไรรำพันอย่างอื่นๆก็ไม่ควรทำ เพราะการร้องไห้เป็นต้นนั้น ไม่เป็นประโยชน์แก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว ญาติทั้งหลายที่ตายไปแล้ว ก็คงอยู่อย่างนั้น
ถ้าพ่อแม่ตายก็เอาท่านไปเผาแล้วอุทิศบุญให้ท่านเผาซากเผาศพท่านเกิดบุญดีกว่าจะให้เน่าเหม็นพา พากันดมอยู่ทั่วไปตามบ้านตามเมืองกันน่ะปล่อยศพไว้มันได้ดมของเน่าของเหม็นน่ะ หรือว่าจะให้ดีกว่านั้นน่ะบ่อจระเข้อยู่ที่ไหนตัดเป็นท่อนๆไปให้จระเข้กินได้บุญใช่ไหม เออกล้าไหมล่ะนี่เนี่ยกล้าไหมกล้าไหมใครดู เรื่องนี้อยู่กล้าไหมตัดให้จระเข้กินน่ะ แต่คนรู้สึกรังเกียจว่าจระเข้มันมากินอย่างนั้นงี้มันจะเป็นนิสัยให้จระเข้กินคนเขาว่า ก็ไม่ดีเอาไม่ดีก็เอาไปเผาทิ้งสวดทำไม เอาพระมาสวดทำไมอย่าลืมว่าพระมันไม่มาสวดทำไมให้เงินมัน
ขึ้นเมรุเผาเลยได้ไหม
เออเผาขึ้นเมรุไปเผาก็นั่นแหละเอาเอาเงินให้คนสัปเหร่อนั่นเออเงินนั่นเอาให้สัปเหร่อ <coughs> เสียค่าไฟที่มาเผาเออ แค่นั้นเอง พระไม่ต้องให้ บอกว่าไม่มีวินัยให้เงินพระหนูไม่ให้หรอกอย่างนี้ก็ได้ ฉันไม่ให้แล้วอย่างเงี้ย
อานิสงส์ของการจัดการศพคนอนาถา พระวินัยปิฎก มหาวรรคเล่มหกหน้าที่เจ็ดสิบห้า ดังได้ยินมาในอดีตกาล สหายห้าสิบห้าคนจะทำบุญร่วมพวกกัน จึงเที่ยวช่วยกันจัดการศพคนอนาถา วันหนึ่งพวกเขาพบหญิงมีครรภ์ทำการกิริยาคิดว่าจักเผาจึงนำไปยังป่าช้า ในพวกเขาเว้นไว้ที่ป่าช้าห้าคนสั่งว่าจงช่วยกันเผา ส่วนที่เหลือพากันเข้าบ้าน พ่อยัสสะผู้ทรามวัยแทงและพลิกศพนั้นให้ไหม้อยู่ ก็ได้อสุภสัญญา เขาได้แสดงแก่อีกสี่คนด้วยว่าผู้เจริญจงเห็นของไม่สะอาดน่าเกลียดนี่ อีกสี่คนนั้นก็ได้อสุภสัญญาในศพนั้นบ้าง เขาทั้งห้าพากันไปบ้านแล้วบอกแก่สหายที่เหลือ ฝ่ายพ่อยัสสะผู้ทรามวัยไปบ้านแล้วได้บอกแก่มารดาบิดาและภรรยา ชนเหล่านั้นทั้งหมดได้เจริญอสุภสัญญาบ้าง บุพประโยคของชนเหล่านั้นเท่านี้เพราะเหตุนั้นความสำคัญในเหล่าชนฟ้อนว่าเป็นดังป่าช้านั้นแหลจึงได้เกิดขึ้นแก่พระยัสสะผู้มีอายุและด้วยอุปนิสัยสมบัตินั้น ความบรรลุธรรมพิเศษได้เกิดแก่ทุกคนแล